พบกับผมอีกแล้วนะครับตี๊ป ชาแนลนะครับ คลิปนี้ หลังจากผมที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ผมก็จะมาทำอาหารเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะครับ นานๆทีผม ก็เกือบจะสัปดาห์แล้วนะครับ สัปดาห์กว่าแล้วมั้งที่ผมไม่ได้ลงคลิป วันนี้ผมก็จะทำเมนูง่ายๆนะครับ เมนูน้ำพริกปลาทูนะครับ ก็มาดูวิธีการทำกันนะครับ ก็ ไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะครับ ก็เลยทำอาหารให้ดูเลยนะครับ วันนี้ครับ ก็ไปดูวิธีการทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำปลาทูลงไปต้มนะครับ ต้มจนสุกนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่สองเราก็ เอาพริกกับกระเทียมมาคั่วนะครับ พริกสดกับกระเทียมนะครับ คั่วจนหอมนะครับ แล้วค่อยไปตำรวมกับปลาทูนะครับ คั่วกระเทียมกับพริกเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็มาทำการล้างผักนะครับ ล้างผักให้สะอาดก่อนนะครับ ผักที่เราไว้เตรียมไว้กินกับน้ำพริกปลาทูนะครับ มาถึงขั้นตอนการตำแล้วนะครับ ก่อนจะตำแล้วก็ต้องมี ยาเจริญอาหารนิดหน่อยครับ ถ้ากินตัวนี้เข้าไปมันจะทำให้เราเจริญอาหารกินข้าวได้หลายจานมากครับ เราต้องกินยาเจริญอาหารก่อนครับ ก่อนกินข้าวครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการตำนะครับ พริกสดกับกระเทียมที่เอาไปคั่วแล้วครับ คั่วแล้วก็เรามาตำนะครับ แล้วก็ มีผงชูรสนิดหน่อยนะครับรสดีนะครับ ผงชูรสครับ ใส่ไปแค่นิดเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้กระเด็นนะครับ ตำแล้ว รับรองอร่อยแน่สูตรผม อร่อยที่สุดในโลก พอตำพริกละเอียดแล้วก็เราใส่เนื้อปลาทูที่เรา ต้มไว้เมื่อกี้ที่เราต้มไว้สุกแล้วนะครับ ใส่ลงไปแล้ว ใส่ลงไป ยุงก็เยอะมากเลยครับ ตำต่อไป ก็ตำคลุกกับเข้ากับพริกเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำปลานิดหน่อย น้ำเค็ม อันนี้นะครับ น้ำปลาร้านะครับ อันนี้เป็นสูตรผมเองนะครับบางคนเขาไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่สูตรผมผมชอบใส่น้ำปลาร้านิดนึงเพิ่มความนัวนะครับ เอาเรียบร้อย แล้วก็เราก็คลุกรวมกัน นี่ครับ น้ำพริกปลาร้าเราเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตักใส่จานครับ ใส่จานที่เตรียมไว้ครับ ใครชอบมีน้ำน้ำหน่อยก็ใส่ละลายด้วยน้ำเปล่าของเรา น้ำกินของเรานะครับ ใส่เข้าไปครับ เข้าไปอีกหน่อยนะครับ สูตรนี้ง่ายๆครับ อร่อยด้วยครับ ผักชีนะครับตอนสุดท้าย ผมหั่นผักชีใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ หอมมากเลยครับ เนี่ยครับ ก็จะมานี้ครับ น้ำพริกปลาทูกับผักครับ ยั่วๆครับ ก็เรามากินกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริกปลาทูของเรานะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถึงเวลากินนะครับ วันนี้ผมจะมากินแบบตะเกียบครับ ผมคิดถึงแบบบรรยากาศเกาหลี ผมจากมานานครับ แต่ก่อนผมอยู่เกาหลีผมคิดอยากกินแบบเกาหลีแล้วมาผสมผสานกับอีสานนะครับ กินแบบนี้นะ กินยังไงกว่านี้นะครับ ผักผมจะกินอย่างนี้แหละครับ อร่อยครับ กินยากอยู่เหมือนกันครับ เกาหลีผสมผสานกับอีสานนะครับ และขาดไม่ได้นะครับ คนเกาหลีเขาชอบกินกันครับ ยาเจริญอาหารครับ ครับ แซ่บคักอีหลี ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามผม ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอา ไม่ไป กดไม่ไป กดไม่ไป
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ